วันนี้แก้วมีสูตรทำสามดาวบ้าน สิบสอง ด้วยซูเปอร์นักขว้างหินมาฝากเพื่อนๆให้ได้เล่นกัน สูตรนี้เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบความท้าทายชอบความสนุกครับ สูตรนี้เล่นสนุกมากๆเลย แก้วเล่นแล้วติดอกติดใจเลย ก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับฐานที่ใช้ก็จะตามนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานเซตนี้ได้เลย โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีให้คุณผู้ชมครับได้ชมกัน ถามว่าจะเข้ายังไงนะครับ โดยเราจะเข้านะครับ เราก็ต้องดูก่อนครับว่าเราจะเข้าด้านไหน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเราจะเข้าด้านมุม ก็จะเข้าด้านมุมด้วย ทางฝั่งของปู่วอเดนครับ เราจะใช้ปู่เดนบล็อก ฉะนั้นก็ให้ปู่เดนสักเลเวล สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะดีเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยปู่เดนครับลงไปด้านขวา ปล่อยนางฟ้าลงไป ห้า ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าตรงนี้จะมีกับดักระเบิดลูกโป่งสีดำนะครับ ก็สามารถที่จะปล่อยบอลลูนลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักนั่นเอง ถามว่าปูเดนบล็อกจะใช้เวลานานเท่าไหร่ แก้วว่าไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเวลาเหลือสองนาทีก็ควรที่จะลงทหารที่เหลือลงไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ทันเวลา และเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปให้กับปูเดนได้นะครับ ถ้าคิดว่า ปูเดนไม่ไหวนะครับ หรือต้องการที่จะให้ปูเดนครับโจมตีได้แรงขึ้น ก็สามารถที่จะปล่อยยาบ้านะครับลงไปได้นั่นเอง โอเค ปูเดนจะจะเข้าไปนะครับ แก้วใช้ยาบ้าลงไปเลย แล้วก็แก้วจะทำการเช็คคิงลงไปด้านล่างครับ อีกมุมหนึ่งเพื่อที่จะตัดทานครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปหนึ่งตัวตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้ากันครับ โดยรอให้ป้อมอิฟโรนครับพังลงไปก่อน เราจะเข้าด้วยโกแข่งกันนะครับ การเข้าครับแก้วจะแนะนำว่าเมื่อป้อมอิฟโรนครับพังลงไป เราจะปล่อย โกแข็งลงไปนะครับ แล้วก็จะให้คุณผู้ชมครับทำการปล่อย ทางฝั่งของเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยควีนไปใกล้ๆปูเดน ปูเดนจะมาที่ควีนครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ รออึดใจนึง ไม่ต้องด่วนมากครับ ปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับ แล้วใช้ยาบ้าไปที่ซุปเปอร์นักขว้างหิน ปล่อยบอลลูนลงไปหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเช็คลูกโป่งครับ แล้วก็ทำการใช้ skill คัมภีร์มตะครับ ใช้ยาบ้าไปที่ซุปเปอร์นักขว้างหิน ก็จะเข้าไปนะครับ เราใช้กระโดดไปด้านบน โอเค แล้วก็จะทำการใช้ อายาบ้านครับลงไปอีกหนึ่งขวดเลยนะครับ แก้วหาทำเลก่อนครับ ว่าจะใช้ตรงไหน ใช้ตรงนี้ละกัน แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอิฟโรเลย เราเหลือแช่อยู่หนึ่งขวดนะครับ สามารถที่จะแช่ไปได้ ก็อาจจะแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่ด้านบน ก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมครับว่ามันสนุกครับ เราได้วางแผนได้คิดตลอดเลยนะครับ ว่าจังหวะแต่ละจังหวะครับ เราจะลงอะไรนะครับ เราจะปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินเมื่อไหร่นะครับ เราจะใช้ซุปเปอร์ระเบิดเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นสูตรที่ท้าทายดีนะครับ แต่มันก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะชอบสูตรที่สแปมนะครับ อย่างเช่นมังกรไฟฟ้ามังกรครับซุปเปอร์มังกรครับ มันก็จะเล่นง่าย ก็จากคนละสไตล์กันครับ แต่ถ้าหากว่า ลองเล่นสูตรนี้แล้วนะครับแล้วเล่นบ่อยๆครับแก้วมองว่าเอาไปทำสามดาวได้ดีเลยนะครับก็อยากจะฝากให้ผู้ชมครับได้มาใช้มาเล่นกันนั่นเอง โอเคเหลือซุปเปอร์นักขว้างหินครับอยู่ด้านบนก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับเวลาจะทันไหมคิดว่าน่าจะทันครับเพราะว่าซุปเปอร์นักขว้างหินนะครับสามารถที่จะไปด้านบนได้แล้ว queen ก็อยู่ด้านบนครับแก้วได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเป็นด้านขวามือกับเวลาที่เหลืออยู่อีกสิบวินาทีสุดท้ายครับปูเดนมาก่อนเลยแล้วก็ queen ตามมาครับได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาชมหมายที่สองกันต่อนะครับแก้วจะตีบ้านหลังนี้ชมกันบ้านหลังนี้นะครับลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านวงแหวนครับบ้านริงเบนครับก็จะเป็นบ้านเดินวนถ้าเข้าไปแล้วนะครับก็อาจจะเดินวนคือเดินวนด้านในเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับรอบในเนี่ยพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าหากเดินวนด้านนอกเนี่ยยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากันโดยแก้วจะเข้านะครับก็จะเข้าทางด้านบน อ่ะเดี๋ยวแก้วบอกครับว่าทำไมแก้วลงก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันเวลาแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปที่แก้วเข้าด้านบนนะครับแก้วจะโจมตีบริเวณด้านบนครับให้พังลงไปเกือบถึงป้อมอินทรีเลยนะครับเพื่อที่จะจะโจมตีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วก็แก้วอาจจะเข้าด้านขวาก็ได้นะครับหรือว่าเข้าด้านซ้ายก็ได้นะครับซึ่งแก้วเลือกที่จะเข้าด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะโจมตีฐานแคนด้วยนะครับเผื่อว่าบ้านหลังนี้นะครับเราแจ็คพอตไปเจอฐานแคนครับโดยแก้วจะเสียสละซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปหนึ่งตัวแล้วก็จะปล่อยคิงลงปล่อยปล่อย มังกรน้อยลงไปก่อนครับแล้วก็ปล่อยคิงลงไปเพื่อที่จะให้คิงนะโจมตีด้านด้านซ้ายล่างครับโอเคด้านบนครับเราตัดทางได้แล้วปูเดนก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้แม่มดลงไปนะครับแก้วลงช้าไปนิดนึง แล้วก็เราจะทำการใช้โกแข็งลงไปนะครับใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับแก้วจะให้คุณผู้ชมนะครับทำการใช้เครื่องยิงเดอะล็อกนานก่อนครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงไม่เช่นนั้นครับซุปเปอร์นักขว้างหินจะออกด้านข้างครับเพราะว่าเราเปิดกำแพงได้ไม่ดีพอก็ปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้บอลลูนลงไป ใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้ยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลยจากนั้นครับซุปเปอร์นักขว้างหินจะเข้าไปด้านในเราทำการใช้ skill คัมภีร์มตะของปูวเดนเลย แล้วก็จะปล่อยยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลยใช้กระโดดครับลงไปด้านบน แล้วก็จะทำการแช่ดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องเนาะเราใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับให้กับปลาปลาหินนะครับก็จะโจมอยากโจมตีอย่างบ้าคลั่งเลยแล้วก็ปลาหินนะครับจะแยกไปด้านบนซึ่งแก้วจะใช้ยาบ้าลงไปด้านบนเลยแล้วก็ยาแช่นะครับแก้วจะแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่ละกัน โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสิ่งสำคัญของสูตรนี้คืออย่างแรกครับเราต้องเลือกจุดที่จะปล่อยปูเดนบล็อกให้ดีครับต้องมั่นใจครับว่าลงไปแล้วปูเดนจะไม่เสีย skill หรือปูเดนจะไม่ตายนะครับต้องมั่นใจนะครับว่า เราจะไม่เจออาวุธหนักๆอย่างเช่น X-Bow ยิงมาครับหรือว่าถ้าเราเจอ X-Bow ต้องใช้ยาบ้าลงไปช่วยนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งครับก็ต้องตัดทางให้ดีเราต้องใช้ทางฝั่งของคิงนะให้ดีเลยเพื่อที่จะตัดทางครับแล้วก็ถ้าเราตัดทางดีแล้วนะครับเราปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินเข้าไปอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือรักษารักษานางฟ้าให้ดีนะครับใช้บอลลูนได้ใช้นะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำจะช่วยให้เราครับสามารถที่จะอยู่ได้นานขึ้นครับเพราะว่านางฟ้าไม่ตายก็สามารถที่จะเยียวยาซุปเปอร์นักขว้างหินได้นะครับรวมทั้งเยติด้วยที่ออกมาจากฐาน clan ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำของแก้วละกันนะครับที่มาฝากกันเดี๋ยวเราครับไปชมอีกหนึ่งตาเลย มาชมหมายที่สามกันต่อครับแก้วจะตีบ้านหลังนี้ชมกันบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับเพราะว่าเอาบ้านไว้ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็จัดอย่างเอ่ออย่างยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากัน การเข้านะครับเราจะไม่ใช้ปู่เดนที่ปราสาทแคนนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะจะตายลงไปได้นะครับฉะนั้นแก้วจะปล่อยปู่เดนไปด้านบนครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมลาวาด้านบนนั่นเองแล้วก็เราอาจจะเข้าด้วยคิงด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับก็อาจจะดูอาวุธอื่นๆประกอบนะครับอย่างเช่นหากว่ามีคิงควีนอยู่ด้านขวาครับเราก็อาจจะเข้าที่คิงควีนก่อนก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือสไตล์การเล่นของแก้วนะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยมังกรน้อยลงไปก่อนเพื่อที่จะตัดทางให้คิง คิงจะได้มาด้านซ้ายนะครับเข้าไปด้านในด้วยก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแต่ถ้าออกนอกก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันแก้วใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อที่จะบ้าข้างครับแล้วก็โจมตีอินฟโนครับได้ดีเลย โอเคสอง สาม กี่จึกสี่จึกครับก็จะพังป้อมอินฟโนได้เราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับก็ปล่อยคิงลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปแก้วขอใช้ซุปเปอร์เบิร์ดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้คิงเข้าไปด้านในนั่นเองคิงไปด้านบนครับไม่เข้าไปด้านล่างถ้าเราจะอาจจะออกด้านข้างได้ครับฉะนั้นเราต้องทำการใช้ โคแข็งลงไปครับปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปแล้วก็ปล่อยควีนลงไปด้านบนครับเพื่อที่จะดึงปูเดนมา เราใช้บอลลูนลงไปนะครับแล้วก็รอให้มันเปิดกำแพงก่อนครับปล่อยซุปเปอร์ในก้อนหินลงไปอย่างละเก้าหัวนะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปเลย ซุปเปอร์นักขว้างหินจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับถ้าป้อมอินทรียิงมาให้ใช้ skill คัมภีร์มนตราของปูเดนเลยแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับจะเห็นว่าอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าทางเราครับออกด้านข้างฉะนั้นแก้วจะลุ้นให้ทางฝั่งเยติที่มานะครับออกไปโจมตีกับบ้านก็จะโจมตีบ้านได้ครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะพลิกแพลงได้นะครับก็คือใช้เยติโจมตีด้านในครับเราแช่ไปหนึ่งที แล้วก็ปาหินจะเข้าไปด้านล่างนั่นเอง ก็จะเดินรอบบ้านเลยนะครับ นี่เป็นบ้านเดินบนครับ แล้วก็การสองดาว และแก้วก็เดินวนโชว์เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมเดี๋ยวเรานะครับมาดูกัน เอ็กบัวพังลงไปนะครับ แก้วใช้ skill หายตัวเลย เพื่อที่จะโจมตีป้อมลาวาได้ไวขึ้น แล้วก็อยากจะให้นางฟ้าครับมาเยียวยาให้กับนักขว้างหินครับจะได้ดีเลย เราปล่อยพ่อมดธนูลงไปช่วยนะครับ เพื่อที่จะเล่นการโจมตีซุปเปอร์นักขว้างหินครับตายลงไปหนึ่งตัว queen ได้ไหมแก้วปล่อยยาพิษไปช้าเกินไปนะครับ แล้วก็ยังดีที่ซุปเปอร์นักขว้างหินและเหลือสองตัวครับ แล้วก็จะไปด้านบน วันนี้แก้วก็ได้นำฝากกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีบ้านวงแหวนครับ ตาที่สองแล้วก็ตานี้นะครับ แล้วก็ตาแรกครับ แก้วทำการใช้โจมตีบ้านสามดาวต่อต้านสามดาวนะครับ ก็ก็เป็นแนวทางให้ผู้ชมนะครับได้ใช้กันถามว่าถ้าเจอถังแคนทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นมังกรไฟฟ้าไม่กลัวนะครับ เพราะว่า queen สามารถที่จะจัดการได้นะครับ ปัญหาก็คือเราอาจจะเจอ super minion ครับ ก็ต้องทำการใช้ยาพิษลงไปที่ super minion แล้วก็อาจจะแช่ลงไปก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้สามดาวนะครับ ได้ไหม โอ้โห ปาไปนิดเดียวนะครับ ก็จะได้สามดาวแล้วนะครับ ก็คงไม่แก้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยกับสูตรซุปเปอร์นักขว้างหิน ถ้าผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ